โอ้โห
อ๋อ
ดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่บอกว่ามาถึงเราได้กินเลย
อืม
ก็มาสายไงเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสั่งให้ก่อนเลยขอแอบป้อนตากล้องได้ไหม
อ
เอาป้อนืตากล้องหน่อยมาเรา
ม
โอ้ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ซูมภาพมานี้หน้าเลยนะเหม็นกลิ่นความรัก สวัสดีค่ะ พบกับเอกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอกอยู่ถนนพระราม เก้า สี่สิบเก้า นะคะ แต่วันนี้เอกไม่ได้มาคนเดียว เอกมีแขกรับเชิญเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ นั่นก็คือ ท่านแท
สวัสดีค่ะ
น
สวัสดีจ้า
พี่ยุ้ยนะจ๊ะ
ยังไม่เบื่อกันใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ยังค่ะคุณพี่
เพื่อการการเบื่อนะคะ วันนี้
ยังไงคะ
วันนี้
อืม
เราเชิญแขกรับเชิญควงคู่มาด้วยอีกหนึ่งท่าน บอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์น้องเอกมากๆใช่แล้ว
แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่แล้ว เป็นคนที่น้องเอกเจอแล้วต้องแบบกรี๊ดกราด
ใบหน่อยได้ไหม
ยิ่งกว่าคนที่พิเศษเลยมากกว่าคำว่าไอดอลอะ
มากกว่าไอดอล
ในชีวิตนี้มีใครเป็นไอดอลคะ
ก็มีเอ่อแทรมคิงดอมคุณพี่
อ๋อ งั้นก็อย่าช้าเลยค่ะ
อย่าช้า
พี่เขารอในร้านนานมากแล้ว
ได้เลยค่ะคุณพี่หิวมากด้วย
เออไป ใช่ เชิญเลยค่ะ
ไป คุณผู้ชมลืมบอกไปเราอยู่กันที่ร้าน Emmie's <laughs> จ้ะเข้ามาตามร้านเลยจ้ะ
จ้ะ อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมาสายคะ
อ๋อ
คือฉัน มีอะไรนัดแขกมาแล้วให้แขกมานั่งรอ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่บอกว่ามาถึงเราได้กินเลย
อืม
ก็มาสายไงเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสั่งให้ก่อนเลย
เป็นธรรมเนียมของสองคนนี้
อืม
คือจริงๆไม่รู้ว่าชอบอะไรบ้างแต่ก็เลยสั่งเมนูที่เป็นแบบ
อ๋อ
signature ของที่ร้าน Emmie's ให
อ่า
้
มีอะไรบ้าง อันเนี้ยสะดุดตามากมีชื่อเมนูอะไร
นี่ ใช่ อันนี้คือทาโก้เป็นทาโก้กุ้งเคยกินแบบอาหารเม็กซิกันไหมอันนี้เขาปรับพี่คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนไทยมากเลยอันนี้ก็เป็นซี่โครงนะ
อ๋อ ไอตัวนั้น
pork rib อันนี้ก็
อ่าสายซี่โครง
ต้องมีน้ำผึ้งแน่นอนมองจากสีแล้วเนี่ยอร่อยแล้วก็พิซซ่าเป็นแบบว่าซาลามี่
ใช่ พิซซ่า
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เป็น Parma ham
อ่า
โรยด้วย white rocket แล้วก็อันนี้เป็นลาซานญ่าเนื้อกินเนื้อกันปะ
อืม
อ๋
กิน
อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นวากิว
อ
beef แฮมเบอร์เกอร์
ว้าว
พอเนาะเรากินกันแค่นี้นะ
อ่ะฮะแต่ที่สำคัญนะแอบเห็นนะ
จ้ะ อะไรคะ
นี่เลยพี่โบรู้ใจน้องเอกมากเลยค่ะช็อกโกแล
เครื่องดื่ มนะจ๊ะ
ใช
ต
ช็อกโกแลตนี่ไม่น้อยหน้าชาพ
่ อ่าส่วนของพี่เนี่ยนะคะเป็นแบบ signature เหมือนกันเขาใช้
ี ช สวยงามสตรอเบอรี่
อ่ะฮะ
ชื่อว่านี่ Emmie's Husband พี่ชอบม
โอ
โ
าก
้อ่า
อ้
อาชิมชิมชิมค่ะทุกคนอาจารย์มา
ใช่ชิมชิมขอชิม ขอบคุณค่ะ
แง่
เงียบโอ้ช่างช่างลงตัวเนาะเราไม่ทะเลาะกันเว้ย
พี่แบ่งพี่คนละครึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวพี่หั่นให้
เพราะว่ามันมี
อ๋อโอเค
พี่กินไม่หมด
สามอันเลย <laughs> เอกเอาทั้งถาดเลยใช่ไหม
พี่กินไม่หมดอะแบ่งเองเออนี่อ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะยังไงบ้าง
อื ม
อืม นะ
ขอลองบ้างคุณผู้ชม
มันเป็นอาหารเม็กซิกันใช่ไหม แต่รสชาติคือมันเหมาะกับคนไทยอย่างเรามาก
แซ่บ
อืม
มันแซ่บอ่ะ
อืมนัวมากเลยนะ
อืม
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 แปลกนะ
เอออร่อยอร่อย
ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ใช่ใช่
อืม อร่อยอ่ะ
แป้งก็ดีงามมากเลยอ่ะ ไปเราไปเมนูอื่นกันดีไหมคะ ต้องไอ้นี่ไง
ชีสนะ
เออเนื้อเนื้อ
เดี๋ยวกลัวมัน อืมเดี๋ยวกลัวจะแบบว่าพอหายร้อนแล้วเดี๋ยวจะไม่ยืด
อือหือ อ๋อ
โอ้ ยืดอยู่นะโอ้ยืดอีกยืดอีกขอบคุณค่ะอืม
โอ้โห เนื้อไม่ใช่แค่ชีสนะคะ ไง
อืม
เป็นไงคะน้องเอก
อร่อย
ดีงามเนาะ
กำลังร้อนๆอยู่ด้วยแล้วแบบโห เลิศมาก
พี่ชอบมากเลยอ่ะมันเป็นแบบ เมนูที่ ไปที่ไหนต้องสั่ง
อืม
ลาซานญ่าเนื้อต้องชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ดีงาม
อืม ฝรั่ง
อืม
อ่ะต่อไปดีกว่าคุณพี่ อ๋อยังไม่หมดเหรอ
อืม
<laughs> หนูหมดแล้วไง
แกหยิบแกหยิบให้ฉันบ้าง
เอาอะไรคุณพี่เอาอะไรอันนี้เนาะ
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
นี่จ้า
อร่อยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะเป็นการสั่งอาหารให้กับไอดอลของฉันนะจ๊ะคุณผู้ชม
มือสั่นเลยไง มือสั่นแหละ
นี่จะบอกว่าติดตามพี่โบมาตั้งแต่สมัยแบบป สี่
จ้า
ตอนนี้ยังเป็นตุ๊ดเด็กอยู่เลย
จะเล่าให้ฟังน้องเอกเนี่ยนะแต่ก่อนเขาถ่ายรูปกล้องฟิล์มใช่ไหม แล้วเขาก็จะส่งเป็นอัลบั้มรูปของเขา
อ
ที่แบบเขาทำ
ื
ไปแนะนำตัว
ม อืม
แล้วรูปชัดไม่ชัดก็ส่งมาหมดเลยนะ ส่งมาทั้งอัลบั้มเลยแบบไม่ได้แค่อัลบั้มเดียวนะส่งมาหลายอัลบั้มมาก
แล้วส่งมาเป็นรูปตอนที่เป็นลีดด้วยนะลีดมต้นมปลายส่งมาให้นางดูอะไรอย่างเงี้ยแนะนำตัวว่านี่ฉันชื่นชอบนะ
จ้า
เอ๊ะเขาเห็นฉันเป็นโมเดลลิ่งหรือเปล่าอ่ะเขาอยากจะแบบเข้าวงการบันเทิงเปล่าอ่ะยังเด็กแบบหัวโกนอ่ะ
ขอด้วยค่ะ คุณพี่ขอชิ้นนี้ด้วยค่ะ
ขอด้วยค่ะคุณพี่ขอจานด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชม ต่อไปเราต้องแบ่งเนาะ
ใช่ค่ะเราทำหน้าที่นิดนึงค่ะ
ไม่แบ่งได้ไหมไว้เดี๋ยวให้แหกแหกขอโทษค่ะคุณผู้ชม
ปกติเนี่ยเครื่องเคียงเนี่ยเขาจะให้เป็นขนมปัง
อ่า
อ่า
อื ม
แต่ว่าเนี่ยเขาเพิ่งแบบว่าลองปรับเมนูให้มันแบบเป็น corn แบบ
อือหือ
อื
ข้าวโพดผัดดู
ม
คุณพี่เอาก่อนนะ
อ่าได้ได้ได้ ค่ะ
อืม เดี๋ยวกันนะคือแบบ
โอ้โหเนื้ออย่าลวกนะคะเนื้ออย่า
เดี๋ยว
ดีๆนะคะ ดีๆนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ
มีดประกบ
ขอขอชอบอ่ะเดี๋ยวนะ
มาพี่ทำให้
เออช้อนได้เออ
อ่า
อย่างนี้นี่
อ่านี่
ว้าย
เออเห็นไหม
เออ
เฮ้ยคือมันร่อน
ร้อน
ร่อนดีงามมากไม่ต้องแบบ
เนื้อมันนิ่มแบบ
เราไม่ต้องลำบากนะ
เออลำบากในการ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แบบ
โอเค
มีเจ้าแม่สายเดี่ยวของเรา
โอ้โห
เฮ้ยเนื้อร่อนออกจากกระดูกแบบว่าไม่ต้อง
นี่ไง
อืม
ดีงาม
ใช้พลังงานอ่ะน้อง
ให้น้องให้ดี
อ่ะน้องแกะตัดอ่ะ
อ่ะโอเค อืม
อืม
ขอแอบป้อนตากล้องได้ไหม
อื
เอาป้อนตากล้องหน่อยมาแล้ว
ม
โอ้ย อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ซูมภาพมาที่หน้าเลยนะเหม็นกลิ่นความรัก ขอโทษค่ะคุณที่มาช่วยน้องถ่ายเนาะ
อืม อืม
อ่ะคุณมื้อต่อไป
อันนี้เนี่ยเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่สั่งมาเป็น medium rare นะ
หั่นอย่างนี้เลย
หั่นครึ่งเลยดิ
อืมครึ่งเลย โอ้โห แป้งมันมีความแบบ
อืมมันจุยซี่มากเลยเนื้อนุ่มแบบ
อืม
อยากให้เห็นความแดงข้างในมาก
แง่เลยค่ะ
ถูกต้อง
อืม
เออ หั่นครึ่งใหม่ก็ได้เออ
โอเคใช่หั่นครึ่งหั่นครึ่ง
เดี๋ยวนะจะได้สวยงามหน่อยกินมือเนอะ
อืม
อืม
อ่ะให้คุณผู้ชมดูก่อน medium rare จริงคุณพี่
อ่า
อื ม
โอ้โหดูเนื้อแบบแดงๆเลยนะอืม
งานชมพูชมพูเนี่ยโชว์หน่อยค่ะน้องเอกโชว์ค่ะ
ขอกินเลยนะครับคุณพี่
อือหื
อร่อยอ๋อ
อ
อ
ดีงามมืากๆให้พี่โบ
ม รสอ่ะ อร่อยทุกอย่างเพราะอย่างที่บอกไปนี่คือ signature ที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมแล้ว
คัดสรรโดยแขกรับเชิญเราด้วยสิ
ใช่
ไงดีงาม
ตอนนี้เราขอเบรกตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรา จะต้องไปของหวานบ้างแล้วล่ะ
ใช่เราขอเคลียร์โต๊ะกันแบบเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวสั่งของหวานกันมาเลย
ใช่ไหม
เย้
ใช่แล้ว
เฮ้ ฮ่า
ของหวานมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วอะไรบ้างคะ
อัน
อ่า
เมื่อกี้ใครสั่งเนี่ยใครสั่ง
นี้สายฉันเอง
อ่า
อืม
French toast เคยกินไหมขนมปังชุบไข่แล้วก็แบบ
อ่า
อ๋
นั้นอ่ะอันนี้
เอาชุบไข่ด้วยเหรอเนี่ย
อ
ใช่อันนี้เป็นแบบว่า French toast กับผลไม้นะคะก็จะมีแก้วมังก
อื ม
อ่
เอ
ร
า
อ
มะม่วงสตรอเบอรี่ราสเบอรี่กีวีคือตระกูลเบอร์
อ๋อ
โอ้โ
รี่แล้วก็
อืม
ห
ไอศครีมสับปะรดกับวิปปิ้งครีม
อ่า
นะคะ
น่ากิน
อืม
ส่วนนี้เป็นชีสเค้ก
มาก
plain ๆอย่างนี้เลย
ชีสเค้กค่ะ
เอ
อันนี้คะ
ออันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีส
บลูเบอรี่ชีสเค้
บลูเบอรี่
เค้กนี่
ก
อร่อยทุกอย่างรับประกันการันตี
อ่า ไปเลยค่ะเชิญ
เครื่องดื่มเหรอคะ
เครื่องดื่มอันนี้มะนาวโซดา
มูดาวโซดา
อ่ะ
อ๋อ
สวยงามสีไม่เหมือนมะนาวโซดาที่อื่นเลยอะ
อ่า
อ่ะมะนาวโซดาแล้วของพี่ก็เป็น watermelon กับ
แตงโมแตงโมแตงโม
อย่าอย่า
แตงโม
เดี๋ยว แตงโมแล้วก็มีแบบว่าเลมอนแบบเป็นแบบมะนาวด้วยแล้วนี่เป็นแบบว่า
อืม อ่ะฮะ
signature ของทางร้านเลย Summer Mix นี่เลือกมาให้เลยมากินขนมกันดีกว่านะคะเชิญ
อ๋อ อืม อ่า
ไปเลยค่ะเชิญค่ะ
เลย
นี่อันนี้มีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะ
ดีงามมากเลย
คือดีงามมากชอบอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
สับปะรดปะ
อืม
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 มามาให้เราขนาดเนี้ย
อืม
มีอะไรบ้าง
แปลว่ามันต้องมีหลายอย่างเลย
โอ้โห
น้ำนะ
น้ำแตงโมนะจ๊ะ
เน้นๆเลยนะ
แต่เดี๋ยวราดหัวให้ทานเลย
อ๋อทานกันเลยนะคะใช่
อ่ะด้วย
อืม
แล้วก็โรย
อืม
สองห้า หาได้ทุก
ชอบ
จ้ะ
นี่อ่า
ออม อ่ะคุณพี่
อ่ะอืม
ในวันนี้
อืม
คุณพี่ชอบอะไรมากที่สุด
เมนูไหนหรอ
เอาอาหารก่อนใช่ไหมไอ้กุ้งกุ้งนั่นคืออะไรนะ
ทาโก้กุ้ง
เออยูชอบอันนั้นมีความ
อืม
เออ
รู้สึกมันแซ่บแบบ ตามลิ้น
เออ
สายแซ่บแบบว่าคน
อือหือ
พี่ชอบแฮมเบอร์เกอร์วากิว
ไทยอย่างเรา
อืมมีความเนื้อใช่ไหม
ให้ได้เราน้องเอกนะ ซี่โครงแน่เลย
ซี่โครงใช่
แสดงว่าได
เพ้ราะว่าซี่โครงอย่างอย่างที่เห็นอ่ะเราไม่ต้องแทะแกะอะไรอย่างเงี้ยเลยคือ
มันร่อนออก
โอ้โห
เนื้อร่อนออกมาเลย
มา นุ่ม
สะดวกสบายและนุ่ม
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
เอาจริงค่อนข้างแบบประทับใจหมดอ่ะ
ขนมไม่ต้อง
ใช่
เออ
พูดถึงอร่อยทุกอย่าง
ใช
อร่อยทุกอย่าง
จริง่
ขนมนี่แบบดีงามหมด
อืม
ๆใช่
อ่ะใครที่สนใจอยากจะมากินแบบเราก็สามารถมากินได้อยู่ที่ไหนคะ
มา
Emmie's
เดินทางได้ไม่ยากเลย
พระรามเก้า สี่สิบเก้าแยก
ใช่
แปดนะจ๊ะวันนี้เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะคุณพี่โบ tk
แปด ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ชวนมา
อ่ะแล้วก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งให้กับเราด้วยนะจ๊ะที่สำคัญเนี่ยรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบา
ะ
ย